สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดเป็น รูปแม่ลูกแบบง่ายๆอีกนะครับ เพื่อ เราจะวาดเกี่ยวกับแม่ลูกเยอะหน่อยต้อนรับวันแม่นะครับ ก่อนหน้านี้คลิปอาจจะยากไป แต่คลิปนี้เราจะเอาแบบที่ง่ายขึ้นนะครับ เป็นรูปวาดแม่ก่อน หน้าเป็นตัว U นะครับ ลักษณะที่วาด ที่คลิปอื่นๆของเรา เสร็จแล้วก็เป็นแม่นะครับ มีคอแม่ลงมาก่อน แล้วก็ตัวแม่นะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยม กระโปรงแม่ก็เป็นสามเหลี่ยมยาวๆนะครับ เราจะวาดเป็น แม่แล้วมีลูกอยู่ข้างๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมาตัวทับกันให้ซับซ้อน มาก ต่อไปก็ วาดผมแม่นะครับ ผมแม่เราจะวาดเป็นแบบง่ายๆเลย คือเป็นหยิกๆ แล้วก็ ตรงนี้เป็นโค้งๆนะครับ เสร็จแล้วตรงปลายผมก็จะหยิกๆนะครับ เราใช้ดินสอเราก็จะ อันนี้จะทำให้ดูนะครับ ว่าใช้ดินสอเราจะวาด ลงไปเลยก็ได้ แล้วค่อยมา เพิ่มรายละเอียดนะครับ มือของคุณแม่ เราจะวาดมือใหญ่หน่อยนะครับ แบ่งช่วงของมือให้ดีนะครับ ให้คุณแม่ใส่กำไลด้วย มือข้างนี้ก็ยื่นออกไป แต่ วาดให้มือกำมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมีมือลูกมาใส่ คุณแม่เสื้อยาวหน่อย ต่อไปก็เป็น เท้าของแม่ ทรงผมแม่ให้มี หยักตรงกลางด้วยดีกว่า แล้วก็ตานะครับ แล้วก็คิ้ว จมูก เราได้คุณแม่แล้ว คุณแม่ก็จะใส่เสื้อคอกระเช้าเหมือนเดิม มีลูกไม้ตรงแขนเสื้อ ต่อไปจะวาดลูกนะครับ วาดหัวลูกใกล้ๆมือแม่นะครับ เพราะว่า ลูกเป็นเด็กจะแขนสั้นนะครับ แล้วก็คอของลูกนะครับ เสร็จแล้วก็จะวาดเป็นสามเหลี่ยมยาวลงมาเลย เพราะลูกจะใส่กระโปรง ยาวนะครับ เป็นชุดกระโปรง วาดเท้าลูกนะครับใส่ถุงเท้าด้วย ขาข้างนี้ยกนิดนึงนะครับเหมือนเป็นเด็กกำลังวิ่ง แล้วก็เป็นแขนนะครับวาดให้โค้งมาใส่ในมือ แขนอีกข้างหนึ่งก็จะ ยกขึ้น จำวิธีวาดมือได้ไหมเอ่ย ทำเป็นกำมือนะครับมี กำไลด้วย เสร็จแล้วแขนข้างนี้ก็จะวาดเป็นเส้นโยงขึ้นมาใช่แล้วครับ เราจะมีลูกโป่งนะครับ อาจจะใส่คำว่า Love Mom อยู่ในลูกโป่งนี้ ก็ได้ เสร็จแล้วลูกเป็นแม่ลูกกันวาดทรงผมเหมือนกันเลย หน้าก็คล้ายๆกันนะครับ ให้เสื้อลูกมีปกเสื้อด้วย แล้วก็มีเป็น ลายในเสื้อนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับการร่างดินสอของ ภาพแม่กับลูกนะครับ รู้สึกจะสูงเกินกล้องคุณแม่จะสูงเกินกล้องนะครับก็ ขยับให้ดูละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา ลงหมึกกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ